สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง STAR Astro Tarot นะคะ วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้ก็จะเป็นพลังงานของอ่า Energy Clip Random Twin Flame นะคะ ก็เดี๋ยวไข่ก็มาทยอยลงให้เรื่อยๆ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนแม้จะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมก็คือ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของไข่ก็คือกดติดตามแล้วก็กด กระดิ่ง กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ทีนี้ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper สวยๆนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D A O Z นะ ทักมาที่ ไลน์นี้นะคะ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่มี ความประสงค์นะคะ ขอให้หลายๆท่านที่แอดมาคือขอคนที่แบบพร้อม มีมีมีใจที่มีความประสงค์จริงๆอืมนะ เพราะว่ามันจะมีบางคนที่แบบแอดมาแบบว่าไม่สะดวกแอดมาไม่พร้อมแอดมาแบบลังเลแอดมาแบบไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณไม่ได้มี passion ตั้งตั้งแต่แรกที่แอดมา เพราะฉะนั้นคือเหมือนคล้ายๆกับว่าก็ต้องขอเคลียร์นิดนึง เพราะไม่งั้นไลน์ของไข่มันจะแบบมีปัญหาแล้วมันก็จะบางทีมันมีแบบคนแอดมาไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะเออแล้วก็ต้องเคลียร์เพื่อนด้วยเพราะไลน์นี้เป็นไลน์ส่วนตัวกับไลน์จองคิวเท่านั้น ทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยสิว่า energy จะเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานของ คลิปนี้ ขอดูไพ่หน่อยนะคะ พลังงานรัก Twin Flame คลิปนี้ พลังงานรัก ของ Twin Flame คลิปนี้ พลังงานเป็นอย่างไร พลังงานรักของ Twin Flame คลิปนี้ พลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยค่ะ พลังงานรัก Twin Flame ของคลิปนี้ พลังงานรักเป็นอย่างไร พลังงานรัก Twin Flame ของคลิปนี้ พลังงานรักเป็นอย่างไรนะคะไพ่มี trust ไพ่มี trust This situation is calling for you to have faith และไพ่ในกองของคุณค่ะ มีไพ่นี้ Let go of control issues พลังงานนี้ ที่มา สองใบแบบนี้ในชาร์ตวันนี้คืออะไร คือต้องบอกตรงว่าใครก็ตามและไพ่เนี้ยมันเป็นลักษณะที่สังเกตนะ ไพ่มันมีคำว่า situation ทั้งสองใบเลย ไพ่นี้ก็มีคำว่า situation ไพ่นี้ก็มี allow this situation to unfold naturally this situation is calling for you to have faith คือหมายความว่าใครก็ตาม ที่มาดูคลิปนี้แล้วคุณมีในเรื่องของอย่างเช่น ปัญหาในอุปสรรคในความรัก ปัญหากับคุณทั้งสองคน ปัญหากับปัจจัยบุคคลอื่นๆ ปัญหาจากสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอก ที่มี เหมือนคล้ายๆกับมีผลกระทบหรืออะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาแบบไหน ปัญหาอย่างไร แต่ไพ่เนี้ยต้องบอกเลยว่าใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้แล้วคุณมีในเรื่องของอุปสรรคปัญหา ไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามนะคะ ขอให้คุณมีความศรัทธา แล้วบางท่านอาจจะหมดศรัทธาในเรื่องของความรักหรือหมดศรัทธากับใครได้ แต่ไข่จะบอกว่าขอให้พยายามมีความเชื่อมั่นศรัทธา เราไม่จำเป็นต้องศรัทธาหรือว่าเชื่อใจหรือเชื่อมั่นกับใครทั้งหมดทั้งใจ แต่ขอให้มีศรัทธาว่าคุณจะมีความรักที่จะมีช่วงเวลาดีๆของคุณ จะมีความสุขที่มีได้ในชีวิตรักอะไรแบบเนี้ย ก่อนอื่นเริ่มจากตัวเองก่อน ถ้าใครที่รู้สึกว่าพลังงานรักของบางท่านยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรแบบไม่ลงตัว มันยังมีอะไรที่ต้องผ่านอุปสรรคไป เพราะฉะนั้นขอให้มีศรัทธาเพื่อให้ทุกๆอย่างมันผ่านช่วงเวลาแย่ๆหรือผ่านอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะเป็นใครตรงนี้ที่มาดูคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวหรือสถานการณ์ปัญหาแบบไหนก็ตามนะคะ ไพ่นี้ต้องการมาสื่อถึงสองใบเลย มันเป็นไพ่ที่มีไพ่ situation ขึ้นถึงสองใบ situation หมายถึงสถานการณ์ เหตุการณ์ สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นของคู่รักบางคู่อาจจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าไม่โอเค บางคนอาจจะมีสถานการณ์ความรักที่มีปัญหามาจากคนสองคนหรือเป็นปัญหามาจากบุคคลอื่นๆ หรือปัจจัยนอกอื่นๆได้ด้วย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะต้องผ่านทุกๆอย่างไปให้ได้ให้กำลังใจสำหรับพลังงานตรงนี้นะคะ ขอมาดูไพ่หน่อยว่า energy เป็นอย่างไร พลังงานตรงนี้ขอดูหน่อยค่ะ พลังงานรัก Twin Flame คลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน อืม พลังงานรัก Twin Flame ในคลิปนี้พลังงานรักเป็นอย่างไรขอดูหน่อย วันนี้แบบว่าแต่งหน้าแบบเบามาก แต่งหน้าแบบเหมือนไม่ได้แต่งอ่ะ เออ แต่งหน้าแบบอ่อนมาก อ่ะ ขอดูหน่อยพลังงานรัก Twin Flame ในคลิปนี้ พลังงานรัก Twin Flame เป็นอย่างไรนะคะ อืม พลังงานรัก Twin Flame เป็นอย่างไร พลังงานรัก Twin Flame เป็นอย่างไรในคลิปนี้ขอดูหน่อย อือฮึพลังงานรัก Twin Flame ในคลิปนี้ พลังงานรัก Twin Flame ในคลิปนี้ พลังงานรัก Twin Flame ในคลิปนี้เป็นอย่างไร ว้าว พลังงานรัก Twin Flame ในคลิปนี้ พลังงานรัก Twin Flame ในคลิปนี้ พลังงานเป็นอย่างไรคะ ขอดูหน่อยนะ ว้าว จริงๆด้วย ไพ่ในวันนี้ถึงมี energy ไพ่ situation และเป็นไพ่ let go issue กับไพ่ trust ที่มีไพ่คำว่า situation และสถานการณ์ถึงสองใบ พลังงานรัก Twin Flame ในคลิปนี้ พลังงานรักเป็นอย่างไรคะ ขอดูไพ่หน่อยค่ะ Oh my god ไม่มีไพ่ใหญ่ Major Arcana และที่สำคัญไพ่ในวันนี้ อือหือ ว้าว ว้าว ไพ่ในกองไพ่ในวันนี้มี energy แปดถ้วยค่ะ คือต้องบอกว่าพลังงานตรงเนี้ยมีคุณกับใครบางคนที่เขาเรียกว่าดวงที่พลัดพราก อย่างเช่น คุณจบกับใครมา บางท่านตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานที่พวกพลังงานแบบจบไม่สวยด้วยสำหรับบางคู่นะคะ เออ สำหรับบางคู่มีสถานการณ์ที่จบไม่สวย สถานการณ์ที่แบบว่าชีวิตจะต้องเหมือนแบบว่า มีการอย่างเช่นแบบดวงผลักตัวคุณออกจากชีวิตของใครหรือผลักใครอะออกไปจากชีวิตของคุณ ด้วยปัจจัยหรือด้วยเรื่องราวบางอย่าง เพราะไพ่ในวันนี้มี energy situation และไพ่ let go to issue ขึ้นถึงสองใบ เออ ว้าว ไพ่มีพลังงานของ energy บางท่านที่จะต้องอยู่ในช่วงที่แบบว่าเขาเรียกว่าต้องปรง และต้องเหมือนคล้ายๆกับว่านิ่งๆ cool down cool down เข้าใจคำว่า cool down ไหม cool down ก็คือหมายให้กับว่า อะไรก็ตามที่บางคนอาจจะเพิ่งเจอมาไม่นาน ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ความรักความผิดหวัง พลังงานจบไม่ดีหรือพลังงาน energy อะไรก็ตามที่มันเหมือนคล้ายๆกับว่ามันไม่ค่อยโอเค ในเรื่องของความรัก พยายามพัก พยายามเหมือนแบบ ดูแลใจตัวเอง พยายามพักใจ พักจิต พักกาย พลังงานตรงนี้มี energy สี่ดาบค่ะ พลังงานแบบนี้คืออะไร energy ตรงนี้มีพลังงานรักของคนที่มาดูคลิปนี้อยู่ในช่วงจังหวะที่มันแบบนิ่งๆ เรียบๆ แล้วเป็นช่วงที่หลายๆท่านที่เจอเรื่องราวอะไรที่กระทบในใจ เรื่องของความสูญเสีย เรื่องของความอกหัก เรื่องของในเรื่องของการอย่างเช่นคู่บางคู่จบไม่สวย บางคู่มีพลังงานพวก energy ที่หักหลัง ความผิดหวังเสียใจหนักๆ ที่มีอิทธิพลอยู่ในคลิปนี้แน่นอน ไพ่นี้คือการ healing การที่อย่างเช่นใครบางคนที่รู้สึกว่าความรักยังไม่ตอบโจทย์ หรือใครยังไม่ตอบโจทย์ในที่ผ่านมา พลังงานรักของบางคนยังรู้สึกว่ายังเป็นทำยังเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหงอย รู้สึกเศร้า รู้สึกล้า ขอให้พักกาย พักใจ ขอให้ดูแลใจดูแลตัวเองให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องสุขภาพจิตสุขภาพกาย สุขภาพใจเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจที่มันจะส่งผลไปถึงสุขภาพกายด้วย และไพ่นี้พลังงานไพ่รักไพ่นี้คือพลังงานของการพักหรือเบรก เพราะอะไรรู้ไหมไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่สี่ดาบ ข้างบนตรงนี้มีสามดาบ แล้วหนึ่งดาบนอนอยู่แบบนี้เหมือนคนที่นอนพักเนี่ยมันคือการพักเบรกของใครบางคนในคลิปนี้ที่มีอิทธิพลของ heart break heart broken ก็คืออะไรที่เป็นอย่างเช่นพวกรักที่เลิกลา รักที่มีความผิดหวัง อะไรที่มันต้องพักเรื่องหัวใจหรือพักกับใคร Energy มีพลังงานหนึ่งดาบ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นข้างหลังตรงนี้ด้วย พลังงานตรงนี้เนี่ยคือเอ่อมันมีคู่รักบางคู่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าคู่รักบางคู่เนี่ยเรื่องของการสื่อสารเรื่องคำพูดเรื่องของวาจา เรื่องของในเรื่องของ communication นะคะก็คือการสื่อสารเป็นอะไรที่สำคัญและเป็นตัวชี้วัดของความสัมพันธ์ของบางคู่มากๆเออบางคู่ตรงนี้เป็นพวกคู่ที่แบบว่าบางครั้งอ่ะมันยังมีบางท่านที่แบบว่า พวกพวกพลังงานบางบางท่านมันจะมีเหมือนคนที่แบบว่า ก็ยังก็ยังมีแบบเหมือนความอาลัยอาวรณ์หรือความรู้สึกบางอย่างกับใครบางคนที่เป็นพวกพลังงานของคนที่แบบว่า อาจจะมีพลังงานแบบกระทบกระทั่งกัน หรือเป็นพวกพลังงานที่แบบว่า ทำให้เสียความรู้สึก หรือเสียใจหรือว่าจบในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่ energy ตรงนี้มันมีพลังงานในลักษณะที่แบบว่าใครบางคนเนี่ยมีในเรื่องของการตัดสินใจในความสัมพันธ์อย่างเด็ดขาดมาอยู่ตรงนี้สำหรับบางท่าน อืม การสื่อสารที่สำคัญ การตัดสินใจ การ make decision ที่สำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์ อืม แล้วก็เป็นในช่วงของการที่บางท่านจะต้องอยู่ในช่วงจังหวะที่คุณแบบต้องพัก ต้องดูแลความรู้สึกตัวเอง ต้องดูแลใจและพักผ่อนให้มาก พลังงานตรงนี้ โดยเฉพาะใครที่มีในเรื่องของอย่างเช่น อะไรที่มันกระทบกระทั่งความรู้สึกมากๆ แล้วส่งกับส่งผลกระทบต่อต่อสุขภาพ ต้องระวังให้ดี โดยเฉพาะใครที่มีผลเรื่องของโรคซึมเศร้า การนอนไม่หลับ การการการมีปัญหากับการนอน โรคที่นอนยากนอนน้อย หรือโรคที่เหมือนแบบว่าบางทีแบบมีลักษณะที่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือเรื่องใครบางคนที่มีอิทธิพลกับชีวิต การใช้ชีวิตของบางท่าน ปวดหัว เครียด ไมเกรน ซึมเศร้าอะไรแบบนี้ค่ะ อะไรที่มีอิทธิพลแบบนี้เนี่ย หลาย ๆ ท่านที่มีอะไรแบบนี้ให้ดูแลตัวเองให้ดี อืม แล้วก็เป็นการพักผ่อนให้มาก ๆ ให้พอด้วย แล้วก็เป็นการพักใจ พลังงานตรงนี้มี energy สองไม้เท้า มีพวกพลังงานที่ต้องบอกตรงว่า มันมีคู่รักที่อย่างเช่นเป็นพวกคู่รักทางไกลได้ กับอีกนัยหนึ่งคือเป็นพลังงานคู่รักที่เป็นพลังงานพวก Tᴡɪɴꜰʟᴀᴍᴇ ที่เป็นแบบอย่างเช่นคุณเป็นคนไทย คุณอาจจะดีกว่าใครที่เป็นลูกครึ่ง คุณอาจจะดีกว่าใครที่เป็นคนต่างชาติ อะไรแบบเนี้ย มีพลังงานแบบนี้ได้ด้วย และที่สำคัญ พลังงานนี้คืออะไร Energy นี้มีพวกคนที่รอใคร บางท่านเป็นรอใครแบบที่เหมือนคล้ายๆกับว่ามีเป้าหมายของการรอ บางคนเหมือนรอโอกาสหรือรออนาคตบางอย่าง มันเป็นการมองและการรอ เออ รอแบบมีแบบมีนัยยะสำคัญ รอแบบที่มี passion อะไรแบบนี้ค่ะ เออ ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมไพ่ในวันนี้นอกจากจะมีสี่สี่ดาบและหนึ่งดาบมาแล้ว ไพ่ในวันนี้ขอพูดพร้อมกันเลย สามดาบกับสิบดาบ คุณดูนะคะ ไพ่ของคุณมีสี่ดาบตรงกลางใช่ป่ะ ไพ่ของคุณมี energy สามกับหนึ่งรวมเป็นสี่เนี่ย ไอ้สามดาบกับหนึ่งดาบก็คืออันนี้แหละ สามดาบและหนึ่งดาบข้างล่าง มันคือการพักเบรกค่ะ เออ ใครก็ตามที่เจอรักที่ heart broken รักที่อกหัก ปักใจ ไม่ว่าจะเป็นบางคนตรงนี้มีปัญหากันระหว่างคุณกับคู่รัก ที่เป็นปัญหาของคนสองคน รอยร้าวของคู่รักบางคู่ หรือเป็น energy ที่คู่รักบางท่านตรงนี้มีปัญหาจากปัจจัยภายนอก หรือปัจจัยอื่น อย่างเช่นพวกมือที่สาม third party ใครบางคนที่มี energy ของการที่แบบใครบางคนหายไปกับพวกมือที่สาม หรือใครบางคนที่มีปัญหากับปัจจัยสิ่งที่เป็นปัจจัยที่สาม ปัจจัยที่สามในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นลักษณะของชู้สาวแบบมือที่สามเท่านั้น แต่หมายถึงปัจจัยอื่นๆได้ด้วย เช่นปัจจัยคนใกล้ตัว ปัจจัยเพื่อน ปัจจัยครอบครัวอะไรก็ได้ที่เป็นปัจจัยที่สามมันมีพลังงานอุปสรรคปัญหาอยู่ตรงนี้ ไพ่นี้พลังงานแบบนี้คู่รักบางคู่ให้ระวังในเรื่องของการหมายให้กับว่า เขาเรียกว่า การหักอกหักใจ หักหลังอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ระวังอะไรพวกนี้ แต่ถ้าใครที่มันเกิดมาหรือมีมาแล้วในพลังงาน Tᴡɪɴꜰʟᴀᴍᴇ คลิปนี้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะอะไรไพ่ของคุณอะถึงมีพลังงานให้พัก พักและดูแลความรู้สึกตัวเอง healing หรือฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเอง โดยเฉพาะใครที่แบบว่ามีพวกอย่างเช่นแบบ อย่างที่ไข่บอกสุขภาพจิต มีในลักษณะที่มันอ่อนแอหรือแบบเนี้ย จะต้องพักฟื้นให้ดี แม้กระทั่งบางคนที่แบบว่าไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นบางท่านที่แบบว่าโหมีอะไรมากระทบมากมาย แต่บางคนมีอิทธิพลของการเป็นโรคซึมเศร้า หรือเป็นในลักษณะไมเกรนอะไรแบบเนี้ยคือต้องพักผ่อนให้ดีๆ ต้องดูแลตัวเองให้มากๆ ต้องรักษาสุขภาพและสุขภาพใจกายให้มากๆให้ดีที่สุด เพราะบอกตรงนะคะ ไพ่เนี้ยอิทธิพลในชุดวันนี้เป็น Tᴡɪɴꜰʟᴀᴍᴇ ที่เป็นคลิปที่มีใครตรงนี้ที่ต้องผ่าน ความรวดร้าว ต้องผ่านในเรื่องของความแบบเสียใจ บางคนต้องผ่านความเสียใจหนักๆมาพอสมควร เออ อิทธิพลบางท่านตรงนี้ยังมีพลังงานของบางคนที่มีเรื่องราวแบบนี้อยู่ค่ะ เพราะไม่งั้นไพ่มันจะไม่ขึ้นมาแบบ รัวๆแบบนี้ ไพ่ดาบเยอะมาก และในวันนี้ในเซตนี้ไม่มีไพ่ใหญ่ Major Arcana เลย ไหนไข่ขอมาดูพลังงานอันนี้ให้หน่อย เอาไพ่นางฟ้ามาให้หน่อยสิ ขอดูไพ่นางฟ้าหน่อยค่ะ ไพ่นางฟ้าต้องการจะให้กำลังใจอะไรสำหรับพลังงานรัก Twin Flame ในคลิปนี้ ขอดูหน่อยนะคะ ไพ่นางฟ้าต้องการจะให้คำตอบอะไร สำหรับรัก Twin Flame ชุดนี้ ว้าว ว้าว ไพ่ดูนะ ไพ่ในกองคุณมาแบบรัวๆมากเลย และที่สำคัญไพ่วันนี้หลักๆเลยอะ ไพ่มาแบบนี้เลยอะค่ะ ไพ่มี no no ดูดิ แล้วไพ่ของคุณคืออะไรอะคือไพ่มี issue ที่เป็นไพ่ let go issue ขึ้น ไพ่มีพลังงานดาบพวกเนี้ย ดาบพวกเนี้ย แล้วมีสี่ดาบกับหนึ่งดาบด้วยอะ ใครต้องบอกเลยนะ ใครเจ้าชะตาผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร ถ้าคุณจะต้อง say no หรือจะต้องเลือกอะไรที่มันแบบ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในอนาคตของคุณ ที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เกี่ยวกับชีวิตของคุณ เกี่ยวกับอะไรก็ตามที่ มันมีผลโดยตรงกับคุณ ขอให้เลือกมาจากสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเอง แล้วไม่กระทบใคร แล้วก็อะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง say no ขอให้กล้าที่จะ say no กับบางสิ่งที่ไม่ดี กับบางสิ่งที่ toxic หรือกับคนที่ไม่ดี หรือกับคนที่ toxic หรือกับคนที่ไม่จริงใจ หรือกับคนที่ไม่จริงจัง กับคนที่ทำไม่ดี เอาเป็นว่าในปัจจุบันบางท่านมีในเรื่องของการ say no หรือว่าเป็นลักษณะของการที่ no ในไพ่นี่หมายถึงว่าความสัมพันธ์ของใครบางคนที่มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะกับการสานต่อกับคู่รักบางท่านในช่วงคลิปนี้ หรือในอดีตอันใกล้ที่ผ่านมาตรงนี้สำหรับบางคนนะคะ อืม พอไพ่ในวันนี้ขึ้นมาชัดมาก ทีนี้ energy ตรงนี้เนี่ย พลังงานนะคะ ไพ่มีนี้ be assertive ไพ่มี remain positive เพิ่มพลังงานบวกขึ้นมา แคร์ความรู้สึกตัวเอง เป็นตัวเองให้มากๆ เพิ่มพลังงานบวก คิดบวกให้มากขึ้น ถ้าเรื่องของความรักมันต้องพัก ก็พักก่อน ถ้ามีอะไรให้มันคิดหรือมีใครให้ต้องคิด คิดได้ค่ะ แต่แต่พักด้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Don't stop คือหลายๆท่าน ถ้าใครที่หมดศรัทธาในเรื่องของความรักหรือหมดศรัทธากับใครก็ตามนะ แล้วบางทีมันทำให้คุณมีผลกระทบกับพลังงานชีวิตของคุณในปัจจุบันรวมถึง อาจจะมีผลในการมีมุมมองในชีวิตรักในข้างหน้า หรือมีผลกระทบกับคนข้างหน้าด้วยอะไรแบบเนี้ย ขอให้คุณหมายความว่า อย่าหยุด อย่าหยุดกับการที่จะมีศรัทธา อย่าหยุดในการที่จะแบบเชื่อมั่นว่าเราจะมีอะไรที่ positive attitude หรือ positive outcome ก็คือสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาเกิดขึ้น การคิดดีๆ ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ อะไรแบบเนี้ย เออ อย่าหยุด พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วย ว้าว choose a new direction มันจะมีอะไรที่เป็นเส้นทางใหม่ๆ รอเปิดให้กับบางท่านตรงนี้นะคะ มันมี direction ใหม่ๆ ที่ดี เส้นทางดีๆ ที่สำคัญไพ่ตรงนี้ค่ะ มี energy ในวันนี้ไข่ขอปิดท้ายให้แบบนี้นะ ก็คือ forgiveness คู่รักบางท่านตรงนี้ สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม คู่รักโดยเฉพาะคู่ไหนที่จบไม่สวย สิ่งที่สำคัญคือ เป็นอะไรที่ต้องเหมือนแค่ให้ว่า การให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญ คือบางครั้งเราไม่จำเป็นว่าต้องแบบเฮ้ยคู่บางคู่อาจจะไม่มีโอกาสได้ติดต่อกัน คู่บางคู่อาจจะไม่มีมีโอกาสได้มานั่งแบบเจอกันได้มานั่งคุยกันได้มานั่งสานสัมพันธ์หรือว่านั่งแบบปรับความเข้าใจคู่บางคู่บางท่านอาจจะไม่มีโอกาส ไม่เป็นไรของให้อภัย ให้อภัยจากตัวเรา ให้อภัยแบบว่าอย่างน้อยเราเรามีจิตที่นึกถึงว่าโอเค ช่างมัน ให้อภัยไปอะไรแบบนี้ เพราะว่าไข่เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวแบบนี้มามาเยอะ ก็เลยสามารถให้คำแนะนำได้ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นคู่ที่มีโอกาสได้ปรับได้คุยอะไรแบบนี้นะคะ การให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่การให้อภัยที่นี้เราไม่ได้หมายถึงว่าพอฉันให้อภัยใคร แล้วหมายถึงว่าใครจะมาทำซ้ำกับฉันแบบนั้นไม่ใช่ การให้อภัยคือให้อภัย แต่เราจะต้องรู้จักปกป้องใจและปกป้องตัวเองนึกออกไหมมาดูไพ่ของ Energy Lover ให้หน่อยไพ่ Lover Oracle มีพลังงานอะไรให้กับคลิป Twin Flame ในคลิปนี้คะ ขอดูหน่อยสิ พลังงานนี้มีอะไรให้กับหลาย ๆ ท่านตรงนี้บ้าง ขอดูไพ่ Lover หน่อยค่ะ ไพ่ Lover มีพลังงานอะไรให้กับพวกคุณสำหรับคลิป Twin Flame ในคลิปนี้พลังงาน Lover อะไรจะขึ้น ขอดูหน่อย อืม โอเค พลังงานนะคะ energy ไพ่มีพลังงานนี้ค่ะ Give thanks for the blessings of love soon to come your way. Know that you deserve to be and have all that your heart truly desire. คือขอให้คุณเหมือนแบบขอบคุณตัวเอง ขอบคุณอุปสรรค ขอบคุณโอกาส ขอบคุณใครก็ตามในชีวิตที่แบบ นี่คือบททดสอบของฉัน นี่คือความเขาเรียกความท้าทายหรือประสบการณ์บางอย่างที่แบบเฮ้ยฉันได้เรียนรู้กับตรงนี้ หรือถ้าใครบางคนมีอะไรที่มันรู้สึกแบบพลาด ใจที่มันร้าว หรืออะไรที่มันรู้สึกเจ็บปวด ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ทุกๆอย่างตรงนั้นคือทำให้คุณหลายๆคุณหลายๆคนตรงนี้เข้มแข็งขึ้น ขอให้คุณเหมือนแค่ว่ารู้รู้ตัวเองว่า ฉันจะมีสิ่งดีๆ ที่ฉันคู่ควรเข้ามาในชีวิตในอนาคตอันใกล้ตรงนี้ พลังงาน energy ให้ lover ต้องการมาให้พลังงานบวกมากๆ Romance Cupid Arrow Strike รออ่ากามเทพแผลงศรในรักที่ดีของคุณให้เข้ามาเพราะไพ่ในพลังงานตำแหน่งข้างหน้าของคุณในเซตห้าใบวันนี้มีสองไม้เท้าและต้องบอกว่าสองไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีแฝงในพลังงานของคำว่า future หรืออนาคตนั่นเองเพราะมันยังเป็นสิ่งที่อยู่ไกลหรือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าบางท่านหมายถึงสิ่งที่ยังมองไม่เห็นหรือยังไม่เข้ามานั่นเองแต่มันกำลัง on the way นึกออกไหมสองไม้เท้าสองไม้เท้าอะไรพวกนี้มันเป็นพลังงาน on the way กำลังเกิดขึ้นกำลังเข้ามาในชีวิต แต่มันมีจังหวะของมัน Close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful. You can allow joy into your life regardless of the circumstance you currently find yourself in. ไพ่เนี้ย relate และเกี่ยวข้องกับพลังงานไพ่ของคุณในวันนี้มากๆ ขอให้คุณหลับตาและบอกตัวเอง close your eyes and tell yourself ไพ่ของคุณมี energy ไพ่นี้ ตรงกลางพลังงานเลยใบแรกเลย เนี่ยค่ะสี่ดาบ close your eye ปิดตาของคุณ แล้วบอกตัวเอง นี่คือการเหมือนคล้ายๆกับปล่อยตัวเราสบายๆ หลับตา มีทำจิตให้นิ่งๆ แล้วบอกตัวเองว่าให้เราเหมือนคล้ายๆกับเราเราคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ ได้รับความสนุกสนานในชีวิต เราคู่ควรที่เราเหมือนคล้ายๆกับว่า เราจะสามารถที่จะเหมือนเปิดรับความสนุก ความสุข ความแฮปปี้เข้ามาในชีวิต เพราะว่าในช่วงสถานการณ์ในปัจจุบันของสถานการณ์ความรักของบางท่าน มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อย่างเช่นบางคนเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝัน บางคนเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดี บางคนจบที่ไม่สวย จบความสัมพันธ์กับใครมาไม่โอเค สถานการณ์บางอย่างมีปัจจัยอื่นแทรกแซงอะไรแบบนี้อะไรหลายอย่าง มันทำให้คุณได้เรียนรู้ได้ค้นพบตัวเองได้เห็นตัวเอง แล้วได้เหมือนคล้ายๆกับว่า มันเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับการสอนบทเรียนเส้นทางของชีวิต เส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ย คนเราอาจจะเจออุปสรรคในความรักมาหลายครั้งได้กว่าที่จะเจอแบบเส้นทาง หรือเขาเรียกว่าแสงสว่างที่แบบปลายทางอะไรแบบนี้นะคะ เออไพ่มี energy emotions are a natural and necessary part of life but they can also destroy your perception and could you cloud your vision. In order to see things clearly you must let go of resentment ไพ่นี้ลิงก์กันอีกเช่นเดียวกัน เรื่องของความรู้สึกต่างๆ emotion อะไรแบบนี้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันเป็นเรื่องอ่ะมันเป็นสิ่งหนึ่ง ส่วนหนึ่งของชีวิตของคนทุกคนมนุษย์ทุกคน แต่บางครั้งเนี่ย ความรู้สึก หรือในเรื่องของอ่าพวก emotional ต่างๆอะไรแบบเนี้ยมันสามารถมาบดบังวิสัยทัศน์ หรือมาเปลี่ยนแปลงทัศนคติ เปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์ของการใช้ชีวิตของมุมมองการใช้ชีวิต หรือมุมมองในเรื่องของความรักได้ อย่างที่ไข่เกริ่นมาเลยค่ะ ก็คือ อย่างเช่นหมายให้กับว่า ถ้าคุณหมดศรัทธาในรัก ขอให้คุณเหมือนแบบ ไม่เป็นไร มีศรัทธา มีศรัทธา เพราะศรัทธาจะดึงสิ่งดีๆ ที่คุณศรัทธาเข้ามา อย่างที่เขาบอกเลย พลังงาน emotion ต่างๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่มันสามารถมาเหมือนคล้ายๆกับบดบัง เปลี่ยนแปลง หันเห หรือหมายให้กับว่า มาทำให้มุมมองชีวิตของคุณมันมีอะไรที่แบบเปลี่ยนไป ถ้าใครที่มี vision ที่ดี มีมุมมองที่ดี มันก็จะดึงสิ่งดีๆ หรือนำพาอะไรดีๆ ให้ให้กับชีวิตคุณไปสู่ในจุดที่มันดี คือคนเราอะเรื่องของทัศนคติ เรื่องของมุมมอง เรื่องของพลังงานบวกอะมันนำพาชีวิตขับเคลื่อนไปในทางที่ดีได้ และและเป็นพลังงานบวกที่ขับเคลื่อนใครดีๆ เข้ามาได้เช่นเดียวกัน นึกออกปะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ย you must let go of resentment คือคุณต้องปล่อยความเศร้า ความโศก ความผิดหวัง ความเสียใจ ใครต้องบอกเลยนะ ใครก็ตามที่มีพวกอย่างเช่น third party หรือมีปัญหาหนักๆมากๆ ไม่ต้องไปนั่งส่องนั่งเช็ค ไม่ต้องไปนั่งสนใจว่าเฮ้ยมือที่สามจะเป็นยังไง มือที่สามกับเขาจะมีกรรมได้รับกรรมไหม มือที่สามกับคนนี้จะเป็นไง คือไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ คือคุณโฟกัสกับตัวคุณเอง โฟกัสกับใจของคุณ แล้วคู่รักคู่ไหนที่มันมีในเรื่องของการจบกัน หรือมีปัญหา ทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นด้วยเหตุผลของมัน แม้กระทั่งคู่บางคู่ที่ในในอนาคตเป็นรักอดีตที่ต้องกลับมาแล้วเป็นคู่กันตลอดไป มันคือทุกๆอย่างเป็นเรื่องของบทเรียนและเส้นทางแห่งรัก เพราะฉะนั้นไม่ต้องแบบไม่ต้องไปอะไรมาก ไม่ต้องไปคาดไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปคาดคั้น ไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไปเครียดแค้น ไม่ต้องไปเศร้าโศก ไม่ต้องไปอะไรมาก พยายามอยู่อารมณ์เป็นศูนย์ไพ่ของคุณน่ะอยู่อารมณ์เป็นศูนย์ แล้วนอน แล้วนอนหงายให้ตัวเองได้หลับตาได้พักผ่อน พักใจอะไรแบบนี้ค่ะ เออไพ่เอามาปิดท้ายให้ในพลังงานในกองที่แบบมีอยู่ในกองเรื่อยๆตรงนี้นะคะไพ่มีพลังงาน Tᴡɪɴꜰʟᴀᴍᴇ Your Passion Ignites นะคะ ก็คือ พลังงานตรงนี้เนี่ย สิ่งดีๆ ด้วยอิทธิพลของไพ่สองไม้เท้า ใครจะไปรู้ในพลังงานหลังจากนี้ในอนาคตตรงนี้ มีใครบางคนที่อาจจะเจอรักแย่ๆหนักๆ แต่ในวันหนึ่งคุณอาจจะมีสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต แล้วรอคุณอยู่ก็ได้ เรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ everything happen for some reason ทุกๆอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผลของมันนะคะอ่ะโอเคเรียบร้อย วันนี้ไปก่อนใครก็จะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D Z โดยเฉพาะใครที่พลังงานลิงก์กับพวกไพ่ดาบต่างๆในวันนี้ แล้วอยากมาเช็คพลังงานไพ่แบบส่วนตัว มาดูไพ่กันค่ะนะคะ โอเคเรียบร้อยวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ